ซึ่งวันนี้นะฮะต้องบอกว่าตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราเปิดตัวสูตรใหม่ตัวนี้นะครับยังคงยืนยันว่าเราคือเป็นแบรนด์ยอดนิยมอันดับ 1 3 สมัยซ้อนนะครับจาก Number One Brand ของ Marketeer นั่นเองและนอกจากนั้นเนี่ยยังมีในส่วนของแบรนด์ A นะครับ Thailand the Most Admired Brand นะครับแล้วก็ Business Plus นะครับเป็น Product of the Year แล้วนอกจากนั้นยังเป็น Super Brand Thailand 2 สมัยซ้อนด้วยนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นการเก็บประสบการณ์ตลอด 3 ปีที่เราขายคอลลาเจนกันเลยนะคะ ทุกสูตรของอมาโดมาอยู่ในโกคอลลาเจนตัวนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์หรือว่าเป็นคอลลาเจน type 2 นะคะ หรือวิตามินซีต่างๆ ที่เราเคยกินในกระป๋องอื่นๆมา หรือว่าเป็น ceramide ที่ได้จากคอลลาเจนแบบเม็ด อยู่ในนี้หมดเลยค่ะ ที่สำคัญตัวนี้เพิ่มเติมเข้าไปก็คือคอลลาเจนไดเปปไทด์ด้วยค่ะ
นี่เลย
ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยสูตรไหนสูตรไหนก็ยังคงเหมือนเดิม ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะคะ ก็ต้องชงแบบนี้นะคะ ทานง่ายๆเลยเหมือนกับน้ำเปล่าเลยค่ะ
ซึ่งวันนี้ครับมีผู้ใช้จริงท่านใหม่ ชื่อว่าคุณปูครับพอกินโกคอลลาเจนครับมีแรงบันดาลใจครับเริ่มออกกำลังกายล่าสุดครับส่งภาพวิ่งมาดูนี่ไปลงวิ่งแล้วนะครับ